สวัสดีค่ะท่านนายกคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราทีมข่าวจากโต๊ะข่าวการเมืองของครอบครัวข่าวสามรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่มีโอกาสมาเยือนถึงบ้านนายกรัฐมนตรีเลยคือตึกไทยคู่ฟ้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะแล้วพวกเราก็ขอเป็นตัวแทนของครอบครัวข่าวสามรวมไปถึงคำถามหลายๆคำถามที่เป็นคำถามจากประชาชนจริงๆที่ส่งผ่านกระซิบกระซิบมาหาเราแล้วก็อยากให้
ค่ะ ค่ะ จริงหรือเปล่าคะมีคำถามอะไรบ้างตื่นเต้นชักอยากรู้วันนี้
อยากให้คุยกับนายกเพราะว่าเราอยากได้แบบสบายๆใช่ไหมคะแล้วก็คิดว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะคุยกับนายกแบบสบายๆนะคะแล้วก็
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ
หลายๆคำถามก็เป็นคำถามสบายๆจริงๆนะคะว่าอย่างในในส่วนของนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ย การที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะซึ่งทำให้เรา
การเป็นผู้หญิง
การที่เป็นผู้หญิงเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคในการตัดสินใจเรื่องบางเรื่องบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ เอาไงดีอ่ะการเป็นผู้หญิงมันก็ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะก็เป็นอะไรที่ กลับกันว่าหลายคนก็คาดหวังเยอะว่าเป็นผู้หญิงแล้วจะทำอย่างไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่เราก็มองว่าในความเป็นผู้หญิงเราก็สามารถที่จะใช้จุดเด่นของความเป็นผู้หญิงได้ก็คือเรื่องของความที่เราอาจจะเป็นคนเข้าหาทุกคนแล้วก็ใช้ความเป็นผู้หญิงนะในการที่พูดคุย
อืม
ก็อาจจะทำให้การสนทนาหรือการทำงานต่างๆนะเป็นไปได้ราบรื่นมากขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันความเป็นผู้หญิงเองก็มีในเรื่องของความห่วงใยแล้วก็ความที่ไม่รุนแรงก็คิดว่าเชื่อมั่นว่าสถานการณ์นี้น่าจะเหมาะสมนะคะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีใส่ชุดสบายๆพาเราเดินพาเราเดินไปห้อง
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวพาเดินชมไหมคะแล้วก็ไปนั่งคุยทางโน้นไหมคะเชิญค่ะ
ห้อง รับแขกหน่อยได้ไหมคะรับแขก ค่ะ
ว่ายังไงอะคะตอนนี้เนี่ยที่หลายคนเขาวิจารณ์กันว่าท่านนายกพูดผิดบ่อยๆ
ก็คนเราอะนะคะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์ทุกอย่างแต่ฉันเองก็จากจากจำนวนที่เราทำงานเราพูดทุกวันนะคะแน่นอนบางทีมันก็มีอะไรบ้างที่ติดบ้างอะไรบ้างหรือบางทีอาจจะฟังแล้วคลาดเคลื่อนกันไปค่ะ
มันไม่มีปัญหากับการทำงาน
ก็ ก็เชื่อว่าถ้าถามว่าโดยรวมสื่อสารได้หรือเปล่า นะคะถ้าเราไปมองในมุมคำพูดทีละคำอันนี้แน่นอนถ้านั่งนั่งจับก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเจอปัญหาเดียวกับดิฉันแต่ว่าถ้าเราดูโดยรวมว่าการสื่อสารเป็นอย่างไรการตัดสินใจการทำงานอันนี้ก็จะได้ได้ขอขอเขาเรียกว่าขอความเป็นธรรมมองอีกมุมหนึ่งบ้างนะคะ
เรื่องการบริหารประเทศ
ค่ะ
ผ่านมาสี่เดือนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยคือท่านนายกจะ
ค่ะ
ให้ความเชื่อมั่นให้ความมั่นใจกับประชาชนยังไงได้บ้างว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงเสียงจริงและเป็นที่พึ่งที่หวังให้แก่ประชาชนได้
ค่ะ เรื่องนี้เนี่ย ดิฉันยืนยันตัวเองได้ว่าดิฉันเองก็จะทำหน้าที่ ในฐานะที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจอย่างเต็มที่แต่ถามว่าจะเชื่อหรือไม่อย่างไรนั้นก็คงจะเป็นที่พี่น้องประชาชนที่จะตัดสินแล้วก็คอยดูซึ่งวันนี้อาจจะสี่เดือนอาจจะเร็วเกินไปสำหรับการที่จะบอกว่าผลงานต่างๆเพราะว่ามีภารกิจต่างๆมากมายก็ขอให้เวลาแล้วก็ดิฉันก็จะเร่งทำทำตามที่ได้มีการสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วค่ะ
ก็คือขอดูเวลาขอเวลาในการ
ค่ะ
พิสูจน์ผลงานพิสูจน์ฝีมือ
ใช่ค่ะเพราะบางครั้งเราเองเราเราทำงานคนเดียวไม่ได้แล้วก็การทำงานนั้นจริงแล้วปัจจัยความสำเร็จของงานเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองคนเดียวต้องขึ้นอยู่หลายๆองค์ประกอบอย่างเช่นอันแน่นอนส่วนตัวเราในฐานะเป็นผู้นำเราก็ต้องทำหน้าที่นี้ส่วนที่สองก็คือองคาพยพด้านของทีมงานซึ่งก็มีทั้งประกอบทางด้านของทางด้านของคณะรัฐมนตรีบวกกับข้าราชการที่ต้องทำงานเขาเรียกว่าต้องสอดคล้องกัน
ในการ
อืม
ถ้าทำงานสอดคล้องกันแล้วสุดท้ายผลก็จะก็จะออกมาแต่บางครั้งมันก็จะมีปัจจัยที่ที่จะควบคุมไม่ได้ต่างๆซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นปลายทางที่เราจะต้องพยายามที่จะควบคุมให้ได้สำเร็จผลให้เร็วที่สุด
ปรับตัวอะไรเยอะไหมคะนายกรัฐมนตรีแบบว่าปรับจากเดิมที่อาเดิมเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยทำงานบริษัทอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำปุ๊บ เปลี่ยนตัวเอง
ชีวิตเปลี่ยน
เคยไหมคะตื่นมาแบบนอนนอนอยู่เมื่อคืนนี้ฉันยังสบายสบายตื่นขึ้นมาลืมตัวเอ้าวันนี้เป็นนายกอะไรมีไหมคะเคยแบบลืมบ้างไหม
ลืมตัว
ไม่ค่ะมีช่วงต้นๆว่าอ่าอันนี้ถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าปรับตัวไหม
ลืมตัวบ้าง
ก็ เราต้องเรียกว่าเราต้องปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมใหม่
อืม
ใช้คำนี้ดีกว่า
ค่ะ
คือเรายังเป็นตัวของเราเองเราใช้หลักเรื่องอะไรหลักเรื่องของการบริหารหลักเรื่องของการที่เราเองมีจุดมุ่งหมายในการที่จะทำงานเพื่อตอบโจทย์พี่น้องประชาชน
อืม
อันนี้หลักนี่อยู่เหมือนเดิมทำงานทำงานเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ต่างคือ เปลี่ยนจากสภาวะที่เป็นยิ่งลักษณ์ปกติ
อืม
เข้ามาทำงานในฐานะผู้นำประเทศนั่นต้องต้องมาทำงานให้เข้ากันแล้วก็เข้าใจกับสภาวะแวดล้อมใหม่แล้วเราใช้ศาสตร์ความเป็นการผู้บริหารนั้นในการตัดสินใจ
อืม
อันนี้ต่างหากที่ต้องเขาเรียกว่าต้องเรียนรัดเรียนให้เร็วที่สุดนะคะก็ถือเหมือนกับว่าถ้าถามว่าคนอื่นบนเหตุการณ์ปกติพนักงานเข้ามาใหม่ๆจะมีทดลองงานใช่ไหมคะแต่ยิ่งลักษณ์เชื่อว่าคงไม่มีใครให้ทดลองงานแล้วคือเริ่มงาน
ค่ะ
ซึ่งวันนี้การคาดหวังนี้เริ่มงานตั้งแต่วันที่ประกาศด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะพอเราฟอร์มรัฐบาลปุ๊บหลายๆท่านยังถามเลยว่านโยบายอย่างนั้นออกหรือยังแต่ทั้งๆที่เรายังไม่ได้แถลงต่อรัฐสภาซึ่งนี่แหละค่ะคือการคาดหวังที่ที่มีมาก็เข้าใจว่าที่ผ่านมาเหตุการณ์ต่างๆก็ก็หนักแล้วก็ประชาชนก็คงอยากจะ คาดหวังให้รัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาฉันก็จะพยายามในการที่จะรวบรวมทุกสภากำลังแล้วก็ทำงานให้เต็มที่ค่ะ
คิดในใจมีอะไรไหมว่าไม่ได้แล้วล่ะปีหน้าเนี่ยต้องต้องปรับต้องแก้กันใหม่อะไรเงี้ยคิดมีไหมฮะจุดไหน
ก็คงมีอยู่แล้วค่ะอย่างจากที่เราเรียนรู้อย่างเรื่องน้ำต้องปรับต้องแก้อยู่แล้วแน่นอน
อืม
สิ่งที่เราเห็น ปีที่ผ่านมาเราก็ต้องเอาบทเรียนที่ผ่านมานั้นไปแก้ก็ทั้งหมดสิ่งที่เราเห็นเราจะไปถูกบรรจุอยู่ในแผนซึ่งบางอย่างเราทำในแผนเร่งด่วนเลยนะคะอย่างเรื่องของการติดวงจรปิดในประตูระบายน้ำทุกที่อันนี้เอาเลยเพราะว่าเราไม่สามารถถึงเวลาเนี่ยเราบอกประตูระบายน้ำที่นี่ประตูน้ำเพิ่มขึ้นลดลงหรือยังไง
อืม
เราจะติดตั้งเลยอันนี้ก็จะทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นความมั่นใจได้ว่าได้มีการดูแลตลอดเวลาแล้วก็คงต้องเอ่อเรียกว่าตั้งศูนย์ในการควบคุม หรือว่าศูนย์ในการบริหารจัดการน้ำที่เรียกว่าเป็น Single Command ก็คือเป็นศูนย์บัญชาการเดียวกันเพราะวันนี้จะท่านทุกคนก็ทราบว่ามาจากหลายส่วนถ้าเราไล่ตั้งแต่เรื่องพยากรณ์
อืม
ครับ
น้ำมีทั้งสี่หน่วยสี่กระทรวงใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องรวมมาแล้วบนพื้นฐานอะไรพื้นฐานข้อมูลเดียวกันอีกอย่างเงี้ยค่ะเรื่องบริหารจัดการน้ำก็มีหลายหน่วยที่บริหารอยู่ก็ต้องกลับมาคุยกัน
อืม
แล้วจะได้มองภาพรวมทั้งประเทศว่าเราจะทำยังไงให้น้ำไหลผ่านถ้าทุกคนต่างมองมองในมุมของตัวเองมันก็ไม่เสร็จวันนี้ก็จะมีปัญหาอีกอย่างนี้ค่ะเป็นต้น
แสดงว่าปีหน้าเนี่ยคนไทยมั่นใจได้แล้วว่าจะไม่มีน้ำท่วมหนักเหมือนปีนี้
นะถ้าถ้าถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ต้องกราบเรียนว่าบางอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาแต่ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าไม่หนักเท่าปีนี้
จากเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องน้ำมาแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องการเมืองในส่วนของปีหน้าเองเนี่ยหลายๆฝ่ายมองว่าปีหน้าเองในการเมืองค่อนข้างจะร้อนเพราะว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลเองอาจจะมีการ
ค่ะ
อาจจะไปแตะในส่วนของอย่างเช่นกรณีของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้รัฐบาลเองเนี่ยมีแนวคิดกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไงบ้างครับ
เอาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆอยู่ในวาระของรัฐบาลในปีแรกแต่ณวันนี้ภารกิจเร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องดำเนินเร่งดำเนินการก็คือเรื่องของการฟื้นฟู
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจดังนั้นส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญช่วงนี้ในส่วนของรัฐบาลคงยังไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
ครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องของทางฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของทางสภาว่าจะบรรจุวาระนี้หรือเปล่าและจะจะแก้ไขรายละเอียดอย่างไรคือถ้าเราคุยกันว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นข้อข้ออันนี้มันจะเหมือนกับการเป็นแก้เนื้อหาแต่จริงๆเราต้องตั้งจุดมุ่งหมายก่อนว่า
ครับ
เราจะมีจุดมุ่งหมายในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เพื่ออะไร แล้วประโยชน์ของประชาชนตรงไหนพอเราได้จุดมุ่งหมายนี้ปุ๊บวิธีการถึงจะตามมาค่ะ
หลายฝ่ายห่วงเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอย่างเช่นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับเรื่องสถาบันเองนะครับทั้งนี้ทางรัฐบาลเองเนี่ย
ค่ะ จริงๆมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ใช่เป็นมาตราในรัฐธรรมนูญ
เเป็นมีแนวคิด ครับ อืม
นะคะจริงๆแล้วเป็นทางด้านของกฎหมายอาญา
ครับ อืม
ถ้าถามเรื่องรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเป็นคนละเรื่องกันคนละส่วนกัน
ครับ
นะคะสำหรับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่จริงๆตรงนี้ต้องไปไปดูในรายละเอียดเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน
อืม
นะคะแต่จริงๆแล้วก็กลับไปที่วัตถุประสงค์ต่างหากว่าวัตถุประสงค์เราไม่ควรจะนำเอามาตรานี้มาใช้ในทางที่ผิด
อืม
อืม
นะ
เป็นไปได้ไหมคะที่รัฐบาลจะรับมาเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็ยังอะค่ะเพราะวันนี้เองเราเราจะเร่งในเรื่องของการแก้ไข ในเรื่องของเศรษฐกิจก่อนนะคะเราอยากให้เป็นภาคการเมืองเนี่ยควรจะทำหน้าหน้าที่ตรงนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองถามว่ารัฐบาล เห็นไหมว่าระยะระยะยาวในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเห็นเพราะเราเขียนไว้ในในใน
นโยบาย
ในนโยบายอยู่แล้วแต่ไม่ใช่เร่งด่วนที่จะมาทำตอนนี้
แล้วเวลาที่เหมาะสมล่ะคะท่านนายกกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นน่าจะช่วงไหน
ก็คงต้องดู ก็อันนี้ยังตอบไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเราเราทำตรงนี้ก่อนถ้าบรรยากาศในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องดีแล้วคนก็คงจะมีเวลาในการที่จะให้ให้ความสนใจส่วนตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้ารัฐบาลมัวแต่ไปแก้ไขการเมืองแต่สุดท้ายแล้วเศรษฐกิจไม่ฟื้นหรือว่าพี่น้องประชาชนยังยังอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ถูกฟื้นฟูแน่นอนทำอย่างอื่นก็ไม่ไม่ได้หรอกค่ะ
ช่วง แสดงว่าการปรับเปลี่ยนอะไรในส่วนของครม.อาจจะยังไม่ดำเนินการในช่วงนี้ใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะต้องรอไปก่อนสักครึ่งปีก่อนหรือว่ายังไงครับ
หรือคิดอยู่ในใจแล้ว
ก็ เอาว่าเราเราคุยกันเรื่องว่าเราติดตามผลงาน รัฐบาลผลงานคณะรัฐมนตรีเป็นระยะดีกว่า
แล้ว
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
ครับ
คนเราทำงานไปทุกสามเดือนหกเดือนก็ต้องมาทบทวนกันนะคะ
อืม เอาเป็นว่าวันนี้มีรัฐมนตรีที่สอบตกบ้างไหมคะ
โอ้ย ยังไม่ทราบเลยค่ะยังพอดีไม่ได้ยังอาจารย์ยังไม่ได้
ยังไม่ให้เกรด
อาจารย์ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะกันบ้าน
อาจารย์จะให้เวลาลูกศิษย์ทำงานถึงกี่กี่เดือนแล้วคะ
ให้อาจารย์พักผ่อน ให้อาจารย์พักผ่อนช่วงปีใหม่ก่อนนะคะ
และอย่างช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็จะสามารถกลับมาเข้าสู่สนามการเมืองได้ตรงนี้เนี่ยเรามีแนวทางหรือมีแนวคิดที่จะดึงคนเก่งๆที่เคยเคยถูกตัดสินทางการเมืองกลับมาช่วยงานใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือใครที่เก่งแล้วก็มีคุณประโยชน์กับบ้านเมืองและมีความประสงค์ที่จะอาสาตัวเองทำงานเพื่อบ้านเมืองยินดีอยู่แล้วค่ะ
ส่วนของครม.บ้างไหมฮะ แปลว่ามีแนวโน้มที่จะดึงกลับเข้ามามาช่วยงานในส่วนของรัฐบาล
ได้ค่ะยินดีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะอยู่ตรงไหนภารกิจไหนก็ต้องไปดูที่ความเหมาะสมณวันนั้นเหตุการณ์นั้นเวลานั้นอีกทีนึงค่ะ
งั้นปรับครม.นี่น่าจะเกิดขึ้นหลังเดือนพฤษภาไหมคะ
ที่นายก
อะไรนะคะ
ปรับครม.
เราให้ไปนอนพักกันสักแบบว่าช่วงนี้วันหยุดยาวนี่ก็ดูดีนะคะ
ท่าน
กลัวว่าท่านรัฐมนตรีบางท่านอาจจะไป
ท่าน
อืมใจ
พักผ่อนช่วงปีใหม่แล้วนอนไม่หลับ
โอ
ช่วงนี้นอ้นไม่หลับแล้วนะ
ย
ลุ้น
ท่านนายกท่านนายกพูดอย่างนี้คงรัฐมนตรีหลายคนคงหนาวหนาวร้อนๆกัน
ไม่หรอกค่ะยังไม่ได้ทำอะไรหรอกก็ตอนนี้เราก็ยังทำงานอยู่อะค่ะ
ฟังเสียงจากคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับท่านนายก การจะปรับไม่ปรับเนี่ยต้องฟัง
ทำไมอะคะแหมครม.
ท่านนายก
ทั้งหมดอยู่เมืองไทยนะคะปรับก็แต่งตั้งอยู่เมืองไทยค่ะ
อืม อืม
ล่าสุดมีเรื่องกรณีของเด็กชายประบู
เด็กชายประบู
ค่ะ
ที่บอกว่าจะมี เขื่อนจะแตก
เขื่อนแตก
ค่ะ
เรือภูมิพล
ในช่วงต้นปีใหม่เองท่านนายก
ค่ะ
นะคะ
ไปเขาดาวกันไหมคะ
คิดเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างฮะ
แต่อย่างนี้ก็ได้เห็นเขาแถลงข่าวแล้วใช่ไหมคะคือบนบน
ครับ
บนข้อมูลเนี่ยเราเองเราก็ไม่ประมาทพอเห็นอย่างนั้นก็ทางเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบก็มีความแข็งแรงพอนะคะแล้วเขื่อนเองก็ใช้โครงสร้างวิศวกรรมที่มีความแข็งแรงก็ไม่มีอะค่ะที่จะ
มีคน
นายกสนใจ
แตก
ชวน
จะไปเคาน์ดาวน์หรือ
มี
ให้สบาย
เปล่าคะ
คนชวนท่านนายกไปเขาดาว
ให้พี่น้องประชาชนสบายใจค่ะช่วงวันหยุดค่ะไม่มีตรงนั้นนะคะ
แล้ววันนี้นะคะทีมข่าวครอบครัวข่าวสามของเราต้องได้มีการนำปฏิทินครอบครัวข่าวนะคะมามอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ